เปิดดวงความรักใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นายณภัทร สามปีแรกปังหรือพังมาฟัง อีกหนึ่งคู่ที่สิ้นสุดทางเพื่อนแล้วสำหรับคู่ของนางเอกสาวสุดฮอตใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์และพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับทั้งประเทศกรี๊ดลั่นแสดงความยินดีกับทั้งคู่ล่าสุดหมอตอกแตก เอ ซี เผยในรายการแปดบันเทิงเกี่ยวกับดวงความรักของทั้งคู่โดยบอกว่าดวงเขาเป็นดวงที่ทั้งคู่ยิ่งคบยิ่งดังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจจะมีผลงานหรือมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างทำร่วมกันเป็นคู่ที่ทำเงินได้ท็อปของปี หกหก เลยจะเป็นคู่จริงได้ตลอดรอดฝั่งไหมแม้หมอไม่ได้ดูไกลมากแต่เท่าที่ดูคือปี หกหกถึงหกแปด ในระยะเวลา สาม ปีนี้คุณนายและคุณใบเฟิร์นควงคู่รับทรัพย์สุดๆไปเลยหวานแหววด้วยจริงๆเขาดูกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้พูดกันแม้ว่าเขาพูดคุยกันมาพอสมควรดังนั้นเลยมีความรู้สึกว่ามีแนวโน้มดีไปเรื่อยๆ